สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่สถานีรถไฟบางสะพานใหญ่นะครับ เรามาอำเภอบางสะพานเราจะไปตลาดบางสะพานใหญ่เพื่อซื้อปลาหมึกลุงวันนะครับ ก็ ปลาหมึกลุงวันนะ รสชาติมันหวานติดปลายลิ้นนะครับเพื่อนๆ โอนตังได้ นี้โลละพันห้าอันนี้โลละพันสอง
เนี่ยราคาเดิมเลยนะไม่ได้บอกผ่านราคาเพราะคนซื้อเขารู้อยู่แล้ว
ที่เนี่ยเป็นปลาหมึกของบางสะพานเองเลยบางที่เขาไปรับมานะแต่ว่า มันก็มีร้านปลาหมึกอยู่ตรงนั้นนะ
มันมี
แต่บางทีมีบ้างไม่มีบ้าง
มีบางทีก็
มีคนไปจองหมด
จองเยอะ
เออจองเยอะ
ใช่จองเยอะ
อ๋อ
ผมเจ็ดสิบสี่ครับ
เจ็ดสิบสี่โอ้โห
อายุอ่ะ
แข็งแรงปักปักปัก
วิ่งมาสิบกว่าปีแล้ว ครับช่วงนี้ครับ
หลังจากซื้อปลาหมึกเสร็จเราก็เดินทางกลับนะครับโดยทางรถไฟนะครับโดยขึ้นจากสถานีบางสะพานใหญ่แล้วไปลงกรุงเทพอภิวัฒน์ สำหรับคนที่มาบางสะพานก็ต้องลงสถานีนี้นะครับมันมีบางสะพานใหญ่กับบางสะพานน้อย ถ้าไปลงบางสะพานน้อยก็ไปดำน้ำที่เกาะทะลุได้ถ้ามาบางสะพานใหญ่ก็คือตัวเมืองอำเภอบางสะพาน ที่อยู่ตรงนี้นะครับหรือว่าที่เรารู้จักกันโรงพยาบาลบางสะพานที่พี่ตูนเขาวิ่งช่วยเหลือโรงพยาบาลนะครับ จากนี้เราก็กลับกรุงเทพ ตั๋วรถไฟเที่ยวเดียวก็สามร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนะครับเราซื้อผ่านออนไลน์นะครับใช้แอปของการรถไฟแห่งประเทศไทยก็สะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจเรา ทำวิธีการซื้อตั๋วออนไลน์ให้นะครับ เรามา ตามเวลาที่กำหนดไว้ก็คือเที่ยง ยี่สิบเก้านะครับเดี๋ยวเราดูว่ามาตรงเวลาไหม แล้วก็ ถ้ามาช้าช้ากี่นาที ก็เป็น สองเลนเรียบร้อยนะครับหนึ่งสอง ตรงนู้นเป็นสถานีใหม่กำลังก่อสร้างนะครับสวยเลย ป้ายบางสะพานใหญ่ ขอบคุณที่ใช้บริการของการรถไฟ ตรงนี้เป็นบรรยากาศห้องน้ำนะครับสถานี รถไฟบางสะพานใหญ่ อันนี้คือตารางรถไฟที่มาบางสะพานนะครับ อันนี้ถึงอันนี้ออก อันนี้ไปกรุงเทพ อันนี้ มาจากกรุงเทพก็คือลงใต้นะครับ ตรงนี้สถานีถัดไปก็คือนาผักขวางแล้วก็ถ้าไปทางลงใต้ก็เป็นชะม่วงนะครับแต่ขบวนสี่สิบที่เรา มานี่มันไม่จอดนะครับ ก็จอดสถานีถัดไปก็คือบ้านกูดถ้าลงใต้ก็ เป็นบางสะพานน้อยเจ้าหน้าที่นะครับ อันนี้เลนมาจากกรุงเทพอันนี้เลน กลับกรุงเทพ เดี๋ยวเราต้องไปยืนแท่นปูนตรงนี้นะ เพื่อขึ้นรถไฟ
อีกสักครู่ขบวนรถที่จะเข้าสู่สถานีบางสะพานใหญ่ในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถด่วนพิเศษที่ สี่สิบ วัดค่ะ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอเช็ค
ตอนนี้ก็เป็นเที่ยงยี่สิบหกนะครับ ก็รถไฟก็โผล่มาแล้วครับ โอ้โหตรงเวลามาก ก็เที่ยงยี่สิบแปด ตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับ อาจจะช้าไปหนึ่งนาทีกว่าจะจอด สองห้าหนึ่งสาม มาแล้วครับ เราตู้ที่สามนะครับ โอ้ยเป๊ะเป๊ะ ยี่สิบสาม ไอ้ยี่สิบแปดยี่สิบแปด ตรงเวลาเป๊ะเลย เรียบร้อยนะครับทางเดิน ห้าสาม เด็กที่นั่งห้าสาม รถไฟก็เคลื่อนออกแล้วนะครับ เราให้ฟังเสียงเครื่องรถไฟนะครับ ที่ก็มีเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจตัวนะครับ เราก็โชว์เลขเบอร์ออนไลน์เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็ติดจบ ตอนนี้อยู่สถานีบ้านกูดนะครับ ก็ฝรั่งมาลงเยอะเหมือนกันเนาะ
อ่า ห้าสิบไปแล้วใช่ไหมห้าสิบไปแล้วสอง ห้าสิบสองสี่เจ็ดข้าวผัดหนึ่ง
มีอาหาร หนึ่งมื้อ
สี่สี่เอาข้าวผัดแล้วไปหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรา แล้วก็กะเพราไก่รอแป๊บนึงข้าวผัดก่อน ข้าวผัด
เรียบร้อยครับทุกคน <coughs> อร่อยโอเค ห้านาทีหมด ความกว้างที่นั่งก็โอเคนะครับ ไม่ถึงกับอึดอัด เราสิบสูง ก็นั่งสบายๆ ตอนนี้ สิบสี่สามเจ็ด เราก็เคลื่อนออกจากหัวหินนะครับ ตอนนี้เราฝากซื้อขนมมะแกงกับเจ้าหน้าที่รถไฟนะครับ เขาก็จัดให้สามกล่องร้อยครับ ยังร้อนๆอยู่เลยนะครับ อันนี้ข้าวตังของเพชรบุรีนะครับ สามธงร้อย อันนี้ก็เป็นผัดหมี่ลาดลีนะครับ กล่องละยี่สิบบาท
โอขาวใหญ่อัมพวามีนะครับ มาใหม่ๆกันเลย
ก็เจ้าหน้าที่เขาจัดขึ้นมาให้ ตอนนี้เราก็อยู่สถานีราชบุรีนะครับ เวลา กี่โมง สิบหกจุดศูนย์สาม ผัดหมี่ลาดลี
ครับถั่วต้มครับถั่วต้มส้มโอหวานจ้า ถั่วต้มส้มโอหวานจ้าถั่วต้ม
ส้มโอขาวใหญ่อัมพวาครับ
บรรยากาศรถไฟไทยนะครับ
เหนียวหมูไหมครับสามสิบบาทครับ เหนียวหมูไหมร้อนๆ ขอบคุณครับข้าวเหนียวหมูย่างร้อนๆเอาไหมสองชุดสามชุดมีหมดแล้ว เอาไหมตา เอาเปล่า สองชุด เอาไหมเอา
ตอนนี้เราจะกำลังจะวิ่งเข้าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ สิบเจ็ดห้าสิบหก กำหนดการสิบแปด จุดศูนย์ห้านะครับน่าจะดีเลย์ประมาณสิบนาทีสิบห้านาที พอดีตรงนี้มันมีที่ว่างเราก็เลยย้ายมานั่งติดหน้าต่างเลยวิวสวยเลย เบอร์ห้าแปดนะครับ เดี๋ยวจงฟ้าใหญ่เลย ตอนวิ่งเข้ากรุงเทพเราก็ขึ้นสะพานนะครับ วิ่งด้านบนแล้ว อันนี้เราข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนู้นก็เป็นพระรามเจ็ด พอวิ่งบนรางนี่รู้สึกสปีดเร็วมาก เหยียบมิด ตอนนี้น่าจะแปดสิบได้นะ อ่าเราจะเห็นรถ สายสีอะไรไม่รู้แดงหรือเปล่าไม่รู้ นี่สถานีอะไรเลย สายสีแดงนะ ใช้ร่วมกัน นี่คลองประปานะครับ อืมสนามบอลนะ อ่าเรากำลังจะเข้าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ลงดินแล้วมั้ง เป็นไงครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ มีเจ้าหน้าที่มาแจ้งนะถึงกรุงเทพปลายทางแล้ว โอ้ไม่น่าเชื่อครับตรงเวลา สิบแปดจุดศูนย์สอง อีกสามนาทีน่าจะโอเค ก็อันนี้ใครจะไปต่อ สายเหนือก็ไป B นะครับ สายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือสายใต้ก็ไปประตู E ก็คือไปทางนี้เอ้ย ไปทางนี้ ไปทางนี้สายใต้กับสายเหนือแล้วก็ ไปเชื่อมรถไฟฟ้าสายสีแดงก็ไปวิ่งไปด้านหลังนะครับแล้วก็ไปสายสีน้ำเงินก็ ไปทางนี้เดี๋ยวเราไปสายสีน้ำเงินนะครับ นี่ครับ ประตู G ก็ไปสายใต้ นู่นรถไฟฟ้าสีน้ำเงินใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที เอ Blue Line อ้าว อ๋อ ตกใจเขามีตัวม้วนกลับทางนี้ไปต่อ ก็การนั่งรถไฟ ขบวนนี้ก็เราจองตั๋วออนไลน์นะครับก็สะดวกสบายดีแล้ว ก็มีอาหารให้หนึ่งกล่อง แล้ว พอไปถึง แถวหัวหินเนี่ยก็จะมีคนลงเยอะ แล้วก็ แถวบ้านกรูดก็มีคนลงเยอะส่วนมากเป็นฝรั่งนะครับ แล้วก็มาถึงแถวลาดลีปุ๊บก็ มีหมี่ผัดอร่อย ถึงเพชรบุรีก็มีขนมหม้อแกงซื้อมานะครับ ก็มี อะไรเนี่ย ข้าวตังหมูกรอบ เขาวังนะครับ สามถุงร้อย ไอ้หมี่ลาดลีกล่องยี่สิบ แล้วก็ ไอ้ขนมแม่แก้วเอ้ยหม้อหม้อแกงสามถุงร้อย โอเคก็ส่วนการนั่งเบาะนี่ก็นั่งพอใช้ได้นะครับแต่นั่งนานก็รู้สึกเมื่อยเหมือนกัน แล้ว ความสะอาดโอเคอาหารโอเคอร่อยข้าวหมูสับ แล้วก็ถ้าเป็นพอเข้ามาในเมืองเนี่ยมันทำความเร็วได้เนาะ มันจะมีติดรออยู่ตรงแถว ลาดลีนิดนึงจอดรอนานเหมือนกันแต่สุดท้ายก็มาตรงเวลาพอดี ถ้ารางคู่เสร็จแบบสมบูรณ์สมบูรณ์นี่ ระยะเวลาจากเที่ยง ยี่สิบเก้าถึง สิบแปดจุดศูนย์ห้า น่าจะสั้นกว่านี้นะครับ อันนี้มันก็รู้สึกนั่งนานไปหน่อย มันควรจะประมาณสี่ชั่วโมง ถ้าทางมันเสร็จจริงๆก็วิ่งยาวก็น่าจะดี เพราะรถไฟมันทำความเร็วได้อยู่แล้ว ส่วนความนิ่มของรถไฟถ้าทางดีๆก็นิ่มนั่งนิ่มสบายนะ เทียบชั้นต่างประเทศได้เลย แต่เจอรางไม่ค่อยดีก็มีการสะบัดกระเด้งนิดหน่อย โอเค นี่ครับสายสีน้ำเงิน เดี๋ยวเราก็ลงไปทางนี้ โอเค ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่องเรามีหลากหลายนะครับ ถึงแล้วครับสีสายสีน้ำเงิน เดี๋ยวเราเดิน ไปลงสายสีน้ำเงินแล้วเข้าบ้านเรานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ